ต้มเห็ดนะจ๊ะก็จะสะอาดก็ช่อแบ่งนะคะแล้วก็มาผสมกันนะคะตัดแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งช่อก็มาต้มนะคะอันนี้เป็นน้ำที่2นะคะต้มน้ำแรกนะคะ20นาทีน้ำที่2 15นาทีแล้วก็น้ำที่3 15นาทีนะคะช่อจะต้ม2หม้อแบบนี้ค่ะทุกคนคือไม่ต้องใส่น้ำเยอะเลยใส่น้ำแค่อันเนี้ยน้ำที่ช่อต้มรอนะคะเหมือนว่าเราเปลี่ยนน้ำปุ๊บทางนี้ก็รอเดือดได้เลยค่ะก็สามารถทำให้มันเขาเรียกอะไรอะต้มทันเวลาค่ะนี่นะคะอันนี้น้ำที่2ของช่อแล้วนะคะต้มแค่15นาทีพอค่ะถ้าน้ำแรกช่อจะใช้20นาทีค่ะตายพุ่งมากรอ20นาทีนะคะเพราะว่าน้ำแรกอะ20นาทีนะคะเราก็มา ฝานตัวนี้เลยค่ะรอ นี่นะคะของช่อก็สไตล์ใครสไตล์มันนะเนาะกินใครกินมันนะคะช่อก็จะแบบนี้นะคะเพราะว่าเอาไว้แกงเอาไว้อะไรก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่เลย ชอบ ตัดตรงนี้ออกเลยนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนึง3อันนี้ช่อก็จะทำแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่เขาหลายๆพี่คนที่แบบว่าเขาทำเห็ดกันเนาะเขาก็จะแบบ ตัดอีกสไตล์หนึ่งนะคะ นี่นะคะ อ่อนมากทุกคนดูข้างในน้องเขาเป็นสีขาวเนี่ยอ่อนมากค่ะ โอ้เริ่มใหญ่แล้ว เริ่มจะไม่เข้าปากแล้ว20นาทีนะคะต้ม เห็นไหมคะ ข้างในตรงนี้ อ่อน นี่นะคะสาเหตุที่จะทำให้เขาเป็นเมือกนะคะก็คือหลังเขาตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ นะคะไป อันนี้ได้มาแต่ขา น้ำเต็มเลยค่ะทุกคน หนักน้ำ ตอนหิ้วมานี่คิดว่าประมาณสัก 10-20 โลเพราะว่ามันหนักน้ำอะค่ะ น้ำก่อน นี่นะคะหั่นหัวออกเลย ขาเขาอะ สะออนขาเขามากเลยค่ะ เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว <laughs> ตัดตามลำต้นเลย แต่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะข้างในเขาจะเป็นสีขาวๆ อันนี้ก็น่าจะได้มาแต่ดอกหรือว่าต้นหักก็ไม่รู้ <laughs> ใส่ถุงขยะดำมาต้นหักเลย ลำหักเลย นี่นะคะหั่นแบบนี้ เอาสามง่ายๆคือสามดอกนี้ได้หม้อหนึ่งอะค่ะ โอ้ยหักไป ช่อยังไม่เจอที่เขากินเลยนะคะเขาเรียกอะไรนะแมลงกินหนอนกินนะคะทุกคนเดี๋ยวช่อจะให้ดูแต่ช่อยังไม่เจอเลยอ่ะเจอแต่แบบขาวๆแบบนี้ค่ะยังไม่มีที่ว่าเจ้าที่เข้ามาเลยนะคะ ก่อนนะ อันนี้ก็ โอ๊ยอันนี้ไม่สวย เดี๋ยวตัดออกก่อน เรากินเองเราต้องทำให้สวยๆนะจ๊ะ อันนี้อมน้ำมากเลยนะคะทุกคน นี่ ตะมุตะมิจริงๆ โอ้ชอบโชคดีมากเลยค่ะไม่เจอขาที่แบบว่ามีหนอนกินเลยอะค่ะจะให้ทุกคนดูสักหน่อยว่าทำไมต้องรีบทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าในขาเขาอะมีหนอนเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว <laughs> เขาจะกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพยายามหาขาที่มีหนอนก่อนนี่ก็ไม่มี เดี๋ยวดูนี่ก่อน อันนี้มีไหมอะ อันนี้ยิ่งไม่มีใหญ่เลยค่ะ คือขาวมากทุกคนดูนะมันขาวจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวดูขานี้สิ โอ้โชคดีมากเลยยังหาขาที่แบบว่า เป็นไอ้นี่ไม่เจอเลยค่ะ เป็นรูเป็นหนอนไม่เจอเลยค่ะหรือว่าตัวนี้จะเจอนี่เจอแล้วนี่นะคะทุกคน เห็นไหม ที่เป็นแบบนี้นะคะนี่คือข้างในน้องเขามีหนอนนะคะแต่เราสามารถกินได้ไม่ใช่ว่ากินดิบนะทุกคนเราไปต้มแล้วก็คือเหมือนฆ่าเขาไปในตัวค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ อันนี้คือมีหนอนข้างในนะคะแต่เรากินได้นะเราต้องต้มให้สุกอะค่ะทำไมช่อถึงต้องทำเลยเพราะว่า เอามาเราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมคะเห็นไหมเนี่ยแบบนี้ค่ะแต่กินได้นะคะทุกคนโอเคโอเคกินได้นะ แต่ต้องต้มให้สุกนะคะ บางทีเนี้ยกินลำหนึ่งก็คือลามไปอีกลำหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะกินได้นะ เนี่ยค่ะ ไปเปลี่ยนน้ำก่อน อันนี้เป็นน้ำที่สองนะคะโอ้ยกไม่ไหวอันนี้เป็นที่สองนะคะน้ำที่สอง ดอกเขาจะติดมากเลยนะคะ หนักเลย เอานี้ขูดก่อน อันนี้รอบแรกนะคะ ร้อนแล้วเนาะ นี่นะคะ อันนี้รอบแรกนะคะ เราก็จะล้างน้ำนะคะ แล้วก็ไปใส่ต้มอีกรอบนึง พอรอบที่3ช่อก็จะ ใส่ไอ้นี่นะคะเขาเรียกอะไรเกลือค่ะ ล้างให้เขาเมือกออกก่อนนะคะ ไป ตัวนี้นะคะจะเป็น2น้ำแล้วนะคะ ช่อก็จะพักไปก่อนแป๊บนึงนะคะ ส่วนตัวนี้ ต้มครั้งเดียวนะคะ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะช่อจะต้มพวกนี้ก่อนให้มันยุบตัวแล้วก็ค่อยต้มทีเดียวพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวค่อยต้มตัวนี้ก่อนเนาะให้มันยุบตัวก่อนเพราะว่า2หม้อยังว่างอยู่อะค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่น้ำเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน้ำในเห็ดเขาก็จะออกมาอีกด้วยอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะแบบโอ้โหพุ่งมาก ทำต่อนะคะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายตัวนี้ <laughs> จนแฟนอาบน้ำเสร็จแล้ว เรายังทำไม่เสร็จเลย ตัวนี้นะคะ ที่ว่าดอกน้องใหญ่ๆ ซึ่งช่อก็ตัดไอ้นี่เขาออกแล้วนะคะ ก็จะเอามาแค่นี้นะคะ มันช่วยประหยัดค่ากับข้าวช่อไปอีกเยอะเลยค่ะทุกคน บางคนเขากินเห็ดบางคนนะคะ อันนี้ใช้คำว่าบางคนได้เลยนะ อยู่เมืองไทยนะกินเห็ดได้นะ พอมาอยู่ต่างประเทศนี่กินเห็ดไม่ได้ค่ะ ท้องไม่รับ จริงๆช่อเชื่อแบบนั้น เพราะว่า โอ๊ยไม่ทันละ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม แต่ก่อนนะช่อไม่เคยแพ้ถั่วลิสงนะทุกคน พอมาอยู่นี่กลับแพ้ถั่วเฉย แล้วพี่คนนึงแพ้แผ่ร้อนก็คือลูกแพรอะค่ะ ช่อก็งงๆ แกบอกว่าตอนแกอยู่เมืองไทยคือกินได้ทุกอย่าง พอมาอยู่นี่ปุ๊บแพ้เกสร แพ้เห็ด แพ้ถั่ว ซึ่งพอชอบมาแพ้ชอบแบบมันก็จริงอะเนาะ บางคนก็แบบว่าเอ้ยกระแดะมันไม่ใช่นะคะทุกคน เหมือนว่าสภาพไอ้เขาเรียกอะไรนะคะ อากาศเปลี่ยน แล้วร่างกายเราก็แบบแก่ตัวลงอะเนาะ <laughs> ใส่เลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย อันเนี้ยบางคนเขาไม่กินนะคะ แต่ชอบว่ามันยังอ่อนอยู่ ทุกคนชอบก็จะกินนะคะ มันก็จะออกเหลืองๆแล้วล่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเมือกเลยแหละตัวเนี้ย แต่ชอบว่ามันอร่อยดี <laughs> ถ้ายังไม่แก่มากนะคะ ถ้ายังไม่เป็นสีน้ำตาลเลยอ่ะ ก็คือชอบก็จะกินนะคะ เหมือนตัวเนี้ย เดี๋ยวจะแกะให้ดู เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ชอบก็จะเอาออกนะคะ ชอบก็จะไม่แกะเข้าไปนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นขาวจั๊วเลยแบบนี้ ซึ่งชอบก็จะไม่กินนาง อ้าว ทะลวงเข้าไปอีก นี่นะคะ ไส้น้องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในก็ยังขาวอยู่ ซึ่งเราก็เก็บไว้กิน นี่ขาวจั๊วเลย แต่อันนี้ทานได้นะคะ อันนี้ช่อจะเอานะ เออไม่เอาดีกว่าเพราะว่ามันเหลืองมากค่ะ ช่อก็จะแกะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ถ้ามันเป็นแบบนี้ช่อจะไม่เอานะคะ จะทิ้งน้อง นี่ก็เป็น ทิ้งน้อง นี่นะคะ น้ำคือเดือดมาก เอาไปต้มก่อน เยอะมากค่ะ อันนี้น้ำ3นะคะ น้องก็จะไม่มีฟองนะคะ ทุกคน ถ้าเป็น น้ำ2หรือน้ำ1ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฟองพุ่งเลย เห็นไหมข้างๆหม้อสกปรกนิดนึงนะคะ น้ำ2อันนี้หม้อนี้เป็นน้ำ2นะคะ เขาก็ยังมีฟองออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นน้ำ3นะคะ ทุกคน มันจะไม่มีฟองเลยค่ะแบบนี้ แล้วต้มอีกหม้อต้มอีกครั้งหนึ่งก็จะหมดฟองแล้วค่ะ น้ำ3จ้าทุกคน อันนี้เป็นน้ำสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นหม้อสุดท้ายค่ะ เป็นน้ำที่3นะคะ น้องก็จะไม่มีฟองเลยแบบนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วจะได้อาบน้ำแล้ว ไปแล้วจ้า วิธีไหนใครที่ ต้มเห็ดแบบไหนนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวช่อจะมาตอบนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย